สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน เราจะพาไปดูตลาดนัดรถไฟ Ratchada กัน มาดูกันสิว่า ช่วงโควิดแบบนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงกันบ้าง โหเงียบมาก ไม่ค่อยมีคนเดินเลยค่ะ ร้านนี้ก็ปิด ของกินเยอะมากราคาถูกๆตรงนั้นเลย ตรงนี้ก็ปิดไปแล้ว อันนี้เป็นร้านขนมเครปของโปรดเราเลย อันนี้ร้านนมหมีปั่น มีลูกค้านั่งรออยู่คนเดียว อันนี้เป็นช่วงประมาณหกโมงเย็น หกโมงกว่าๆนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง โซนของกินก็พอมีลูกค้าเดินบ้าง อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ ก็เงียบเหมือนกันค่ะ พ่อค้าแม่ค้านั่งเหงากัน น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้ามาก ร้านรองเท้า โซนของกินก็พอมีลูกค้าอยู่บ้าง ตรงนี้โซนเสื้อผ้า โล่งมาก เงียบอีกแล้ว ร้านฟาร์มนมโสด วันนี้โสดจริง เราแวะซื้อปลาหมึกแป๊บหนึ่ง ปลาหมึกย่าง ไม้ละสามสิบบาท ไม้ละสิบห้าบาท เจ้านี้น้ำจิ้มอร่อยมาก ร้านนี้ก็โล่ง อ่า แวะซื้อน้ำผลไม้ปั่นแป๊บหนึ่ง ซื้อน้ำส้มปั่น ไปกินกับปลาหมึกย่าง สงสารพ่อค้าแม่ค้า นั่งเหงากันใหญ่เลย นี่ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะคะ ยังไม่มีคนมาเดินเลยอะแต่ก็มีสั่งแกร็บมาบ้างนะคะ เงียบ ขากลับเรามาขึ้น เอ็ม อาร์ ที